อันนี้มันแมงหรือต้นแมงนี่
เสาฮัก
ครับ
เออ
เออ ระวังเนอะระวังเนอะตา
แล้วต้นกลางเอาซอยนี่ก็ไม้ก็หาน
ครับ มันหนักตั้งแต่ครับนี่มันผมว่าถ้าเป็นบัจเจห้องต้นมะขามครับต้นแมงนูน <laughs> นี่นะ
โอ้
พอตานี่ครับดู
มันยังบินขึ้นอยู่ไหนหรอไฟหมดนี่หอไฟหมดน่าดีกว่าฮะ
เอา ธรรมโมสังโค โอ้ยธรรมโมสังโคครับหนักตั้งแต่ครับตาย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 ที่ กินล้ำ
บอลเนาะต้นน้ำซอยก็ได้เนาะ เราซอยอยู่ ลองซอยไปหรอ ในก็ซอยอ่ะ เอาปักไฟไปละ
กินล้ำครับนี่นะ ของกินล้ำหายากปีไม่เตียเดียว มาส่องแมงนูนนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับผมวันนี้ ป้ากันวันหนึ่งนะครับมากับหน้า <laughs> วันนี้ มา
อันนี้จ้าแมงนูนอะไร
มา มามากับหน้า มาส่องแมงนูนกัน
เอานะซอยนะ นี่น่าจะซอยแล้วเด้อ ลงบ่ลงว่าทำกำ
เอา หน้าสุร้องไปก่อยไปก่อย ปัดต่อ เอาหันก็ครับ หันก็ครับ สุดยอดเหรอ <laughs> สุดยอด โอ้หน้าเดี๋ยวมันเย็ด เก็บ
นะ
โอ้หน้าเดี๋ยวผ่อนค่อยนะ โอ้หน้า มันน่ากินนี่ มันไม่น่าเอา
โอ้ โอ้ยแล้วมันตกอยู่ไหนนี่ก่อนล่ะ
ดู นกกะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเนี่ยเอาฮะ
เออ เอา เห็นนะนะ
ดูเนี่ย
สุดยอด
อ๋อโถ่ถ้าหมอน้ำโป้มาใส่อีมันมันอีได้ไหนดูดู
โอ้
เนี่ย
โอ้
เนี่ยฮะ เก็บเอาโอ้ไป
รอบแรกนะครับ นี่รอบแรกนี่รอบแรก
รอบแรกรอบแรก
รอบแรกรอบแรก
รอบแรกเฮ้ยได้นะ <laughs> รอบสองมันจะบินไว้เพราะพอมันออกไฟทั้งปุ่นไฟแจ้งทั้งปุ่นเกียนะ
รอบแรก เออ
พอปืนเลาะปืนปืนขานะเออพอเหรอ
โอ้โหดู นี่ไงเมืดอะ แมงนูนน้อยก็กินได้หว่ะ
ได้มาก
นั่นแหละกะ
มันจะได้กี่ตัว
เจ้าหำตีนะครับเนอะ
แต่คนนี้
ครับสุดยอดเหรอ
มันลงไปนอกไฟไปหน่อยเนี่ย โง่
สุดยอดนะ หันนะครับ
หรอลุกแล้วเนี่ยคนหรอ
จากกล่องเนี่ยครับนี่ ดู
โอ้ เนี่ยเนี่ยหน้าหน้าหน้า
เนาะ
หน้าหาคนเดียวเนี่ยเนี่ยตรงโต๊ะเนี่ยว่าทอกใส่
น่ะ นี่นะ
เบอร์เนี่ยทอกใส่น้ำโป้ให้กำ
อ๋อ เนาะ
อืม
โต๊ะกับโต๊ะแล้วไป
ลูกกระเปียวเก็บเอาไป มันก็ล่ะ
โอ้
มันต้องยี่ถ้าคนเดียวนั้นใหญ่
เนาะ
พอกินว่ะ
เนาะ
เออ
ปลากระตุกนอกนี่เหรอ
พอมันตกนอกนี่ไงมันผ้าเขาผืนน้อยนะน่น่ถึงว่าเขากางไว้บ่ถึงหั่น
โอ้จริง
อ๋อโอ้โห
เก็บเก็บใส่เก็บใส่นะเดี๋ยวส่งไหม
เก็บไปกันเก็บไปกัน แม่นหมดพอละ แดงเพี้ยแดงเพียด
อืม
เนี่ย ถ้าเขาผ้าผืนใหญ่มาเขาปู นี่นะมันจะแม่นหมดในไหนเขาจะได้หนักหมกใดก็เลย
เนาะ
โอ้ย
ใบนักงามแมงนูน
เป็นยังซอยกิ่งเดียวอยู่ไหนเนี่ย
อืม
ดอกนะโอ้โหสบายแต่ โอ้หนอผ้าผืนใหญ่ๆนะยังยังคือเนาะ
นะ
เดี๋ยวหน้าปิดแบตหน้ากันนะ
โอ้แมงวันมาแมงมัน
มันก็มี
แมงมันกับมาเหรอ
โอ้ดอก
แมงมันมา
ปิดยังไงวะ ดอกเนี่ยเอามันนักเต้นักว่าเราอย่ากล้าเก็บปืนนี่แปะเมียเอ้ย
นักแต่ เอ้ยไปห้อยไว้
มาเก็บแมงเอิม ใจใจใจ เก็บแบบเป้มันออกนอกผ้า ดำปืดดำปืดดู
<laughs>
แต่กะ แต่น้องเดี๋ยวคูโมโหลู
สุดยอดนักบินนักเงา
อืม แก้มเราอยู่หมอหมกได้เนี่ย
ปัดโถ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 โอ้
<laughs> ยุ่มในแก้วยุ่มในแก้วนะอยู่หมอหมกได้เนี่ยลูก
โน่
เออ อู้ อืมเหรอ
เพื่อนๆครับพอดีครับ ดู ยิงพอนะครับนี่ดูแป๊บเดียวสองเก้า
สองเก้า
สุดยอดนะครับนี่
มันตกออกนอกผ้านักแล้วไปพอผ้ายางมันผืนน้อย
<laughs>
เอาผ้ามาผืนน้อยล่ำไป
อ่า รอต่อไปยาวๆครับดูต่อไปยาวๆเนาะมาจบแต่ไหนนี่นะ
โอ้ลงอีหน่อย
น่ะ
อมกำเนาะ
ทำกำ
พอต้นนี้กำพอต้นนี้เออถอดหัวมาได้หรอ
อืม
ไฟสายถอดหัวแต่ก่อนมันคำเนาะ
สมัยก่อนเนาะ
มันลงนี่หมดอ่ะ
ดูผมลงนี่เนาะ หันก็ครับผม
กำลัง
<laughs> กำกำลังนะนี่นะ
หลังจากกลางตั้งกลางไม่เอาซอยเลยครับนี่
อ่ะ เอาเลย
แล้วจะขึ้นอยู่ ไปไปอย่างสูงอ่ะ
หันก็ครับดู ดู
โอ้
เอา แดงวะน่ะดูเห็นก็ครับ สุดยอดเลย
น้อยโอ้เอาเอากับต้นเนาะ
เอ้ย
ต้นเพิ่มเผาโป่งกันมีมั้ยครับไหม
นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวรอกำเนอร์
ฮะ
โอ้ สุดยอดครับดู
เอา
ไอ อันนี้มันแมงหรือต้นแมงนี่
เขาฮัก
ครับ
เอ
เอ
อ
อ ระวังเนอะระวังเนอะตา
แล้วต้นกลางเอาซอยนี่ก็ไม้ก็หาน
ครับ มันหนักตั้งแต่ครับนี่มันผมว่าถ้าเป็นบัจเจห้องต้นมะขามครับต้นแมงนูน <laughs> นี่นะ
โอ้
พอตานี่ครับดู
มันยังบินขึ้นอยู่นะเนาะไฟหมูหอไฟหมดน่าดีกว่าฮะ
เอาธรรมโมสังโค โอ้ธรรมโมสังโคครับหนักตั้งแต่ครับตาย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 ที่ กินล้ำ
บอลเนาะต้นน้ำซอยก็ได้เนาะ เราซอยอยู่ ลองซอยไปหรอ ในก็ซอยอ่ะ
อะไร
เอาปลั๊กไฟบุละ
เอากินล้ำครับนี่นะ ของกินล้ำหายากปีไม่เตียเดียว ต้นแมงนูนเนอ
ต้นนี้แล้วเฮ้ยต้นใบกับน้องโกงฮะ เอา
มันกินเสียงมันแล้วพ่อ
ใจกำลังกำลังกำลังจะมีอยู่
พอ พอละพอละพอละไป
เอาละ เอาตัวน้อยมันดีกว่า โอ้ไปเอาที่มันนั่งนักกูเด้อ โอ้กำอีเขากลัวนักกันนะ
ใครอยากเห็นต้นแมลงครับมาดูเนอร์ครับเนอร์พรุ่งนี้ จัดไป
มันลงฮะ แต่
นี่โหล
นี่กับมันกับกินตำๆเนี่ยมันลงเว้ย
อืม
มันห้อมซองไปหาต้องตามได้ก็เออ ดูโลกกับปุ๊บหันแล้วฮะ
อืมมัน
มาไหม
เมียโทรมาก็ดูไม่นู้นไงดู โอ้ดูตา
นู้นต่ำฮ้อนกัน ลงแก้หอลงขึ้นเหรอ จะได้นี่
อืม
ตกอ่ะ ของบนบนเนี่ยเมียมาตัวเมียก่อน
ครับ เป็นห้องต้นอย่างครับนี่
หมุนต้น
<laughs> ต้นแมงนูนนี่ ต้นหัดตายอย่าง <laughs> ต้นไม่เกิด เกิดลูกเป็นแมง
ไปแมง
เวลาดึกพอสมควรครับผมก็น่าจะถึงบ้านแล้วเนอะ ได้ ได้ป้อบหลายหรือ ยังต้อง
หม้อแกงเดียว
ได้หม้อแกงหนึ่งครับผม
หม้อแกงนี่มันเตื้อนะเปิ้นเปิ้นแบ่งไม่แหมส่วนหนึ่งไง
ไม่ว่ากัน นะครับ ต้นไม้เกินลูกเป็นแมลงนะครับมันผูกผมจะคือพอเนอร์ครับผม อันนี้คือเวลาดึกพอสมควรแต่ยัง
โอ้ยคนเบอร์คนที่ทำคลิปอะ
ไอ้ยา
<laughs> ก็ยังยากกันอยู่ครับผมวันนี้เราจะสร้างเมนูแห่งเมนูหนึ่งก็คือ คั่วแมงนุนนะครับ ครับอากาศก็ได้พอดีเลยครับฝนตกเหมาะขนาด ครับ มีหน้าไฟครับ ครับกับหน้านะแล้วก็สีภรรยาสุดที่รัก <laughs> เลยเลยเลยนะครับคั่วแมงรอบดึก
ต่างว่า เนาะเพื่อนเนาะ
อืมนะครับ อันนี้บัจจิ อันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งบ่ได้นะครับนี่นะ ยิ่งเยอะมากๆเลยครับเดี๋ยวคอยติดตามเนอครับเนอ เมนูคั่วแมงเนอ
เนี่ย
นี่ครัวแบบใดเนี่ย
อืม
นี่ว้าวขนาดขนาดไส้เอาขนาดนักหน่อยนี่นะ
น่ากินครับ โอ้
ไปเอาได้ดอก ขี้โคมันแหละ เออ
เอาคุณพ่อคุณแม่แมงครับแมงหนักแหแตะครับ
ถ้าขนาดต้นลำไยเหรอ นี่เนี่ยมัน หิน
บัจจิเซียนะนี่พอหม้อหันก็ครับความหนาของมัน
ตาหน่ะสามปี แต่ละต้นน่ะ
ดูครับดูโอ้ธรรมโมสังโฆ โอ
พอใบ้มันขาวตึ้งเหลือมันแล้วเลยใบมันเหลือ
ยอันนี้แมงผ่องแล้วนะครับนี่นะ
เห็นยอด
ครับ เดี๋ยวผมผูกผมจะนำเสนอนะครับเนี่ยต้นแมลงจะปลาไม่พอครับต้นแมลงแมลงเนี่ยแต่ครับแมงนูนหนักขนาด
กินไหม
มากิน
อันนี้เก็บไว้นะครับเนาะ ครับผม วันนี้ยังไงคนใดชอบก็กดไลค์กดแชร์จิมเดอร์ครับผม วันนี้ผมกับครอบครัวกับ ขอตัวกันเลยครับพอบันทึกแล้วเนาะ
รอก็ไปหาปู
อ่าครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับผมฝากหน่อยนะครับเนอร์กดไลค์กดแชร์ให้สำหรับครัวคุณตั้มนะครับเนอร์ขอบคุณครับ